สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับสำหรับ Midlane Channel ครับ วันนี้ก็แมตช์ preview ครับ เดินทางมาถึงเกมพรีเมียร์ลีกนัดสุดท้ายแล้วนะครับ เป็นการเปิดบ้านของเซาแฮมป์ตันนะครับต้อนรับการมาเยือนของหงส์แดงลิเวอร์พูลครับ โดยเกมนี้นะครับจะเป็นเกมสั่งลาของทีมนักบุญเซาแฮมป์ตันนะครับ ถึงแม้ว่าจะตกชั้นไปแล้วก่อนใครก็ตามนะครับ แต่ก็ยังคงต้องลงเล่นตามโปรแกรมให้จบนะครับ แล้วก็เป็นเกมสั่งลาในเวทีพรีเมียร์ลีกนะครับ ที่เรียกได้ว่าต้องเจอศึกหนักครับ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของหงส์แดงลิเวอร์พูลครับ ที่ปัจจุบันนะครับก็ไม่มีลุ้นอะไรแล้วนะครับ จบอันดับ 5 ได้สิทธิ์ในการไป เล่นในยูโรปาลีกในฤดูกาลต่อไปนะครับ แน่นอนว่าเรานักเตะหงส์แดงนะครับก็ยังต้องการ 3 แต้มนะครับเพื่อ จบลีกด้วยชัยชนะอันสมบูรณ์แบบนะครับ โดยนัดนี้นะครับจะแข่งขันกันเวลา 22:30 น.นะครับตามเวลาของประเทศไทยนะครับพร้อมกันทุกคู่นะครับสนามเซนต์แมรี่สเตเดียมนะครับมาดูความพร้อมของทีมเจ้าบ้านเซาท์แฮมป์ตันกันดีกว่าครับ ปัจจุบันเนี่ยรั้งอันดับ 20 ของตารางนะครับ แข่งไปแล้ว 37 เกมนะครับมีอยู่ 24 คะแนนนะครับ เรียกได้ว่า 5 เกมหลังสุดเนี่ยแพ้รวดเลยนะครับ โดยเซาท์แฮมป์ตันนะครับทีมอันดับสุดท้ายของตารางพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้นะครับจะได้ลงเล่นในเกมสั่งลาในลีกสูงสุดร่วมกับแฟนบอลของตัวเองในบ้านนะครับ เรียกได้ว่าฟอร์มก็ย่ำแย่มาอย่างต่อเนื่องนะครับ แพ้มาแล้ว 5 เกมติดต่อเนื่องกันครับ เกมรับเนี่ยดูมีปัญหาที่สุดนะครับ เสียประตูง่ายมากแล้วครับ นักเตะบางคนตอนนี้ก็เรียกได้ว่าไม่มีกระจิตกระใจในการลงเล่นนะครับ มองหาอนาคตใหม่ในฤดูกาลหน้ากันแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ โดยเกมนี้นะครับจะไม่มีนักเตะอย่างโรแมงแปโรครับ เบลล่าคอตแชปฮวนราริออส มูฮัมเหม็ดซาลิซูครับที่ยังมีปัญหาอาการบาดเจ็บนะครับ ส่วนกองหน้าตัวเก่งอย่างเชดำนะครับต้องรอเช็คความฟิตนะครับ แต่ก็มีโอกาสที่ไม่พร้อมเช่นเดียวกันนะครับ โดย line up 11 ตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามนะครับ ผู้รักษาประตูเป็นอเล็กแม็กซ์คาที่นะครับ กองหลังครับแบ็กเป็นคายวอลเกอร์ปีเตอร์นะครับ ยานเบนาเล็กเรียนโกแล้วก็ติโนริฟราเมนโตนะครับ กองกลางจับคู่กันเป็นโรมิโอราเวียกับเจมส์วอร์ดเพานะครับ แนวรุกเป็นสจวตอัมสตอง คาร์ลอสอาคาลาสนะครับเตโอวาคอตหน้าเป้าเป็นพอโอนูคาคูนะครับ มาดูความพร้อมของทีมเยือนอย่างหงแดงลิเวอร์พูลกันบ้างครับ ปัจจุบันเนี่ยรั้งอันดับ 5 ของตารางพรีเมียร์ลีกในเวลานี้นะครับ มีทั้งหมด 66 คะแนนครับ จากการลงเล่น 37 เกมนะครับ 5 นัดหลังสุดเนี่ยชนะได้ 4 เกมแล้วก็เสมอ 1 เกมนะครับ เกมล่าสุดนะครับด้วยสกอร์เสมอ 1-1 กับแอสตันวิลล่าเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับทำให้ทีมหงแดงตอนนี้เนี่ยคะแนนนะครับไล่ตามอันดับ 4 ไม่ทันแล้วนะครับ ไม่ว่าผลสุดท้ายในเกมสุดท้ายเนี่ยจะเป็นยังไงก็ตามนะครับลิเวอร์พูลก็จะจบอันดับ 5 นะครับคว้าโควต้าในการไปเล่น ในศึกยูโรปาลีกในฤดูกาลหน้านะครับเรียกได้ว่าฤดูกาลนี้นะครับหงแดงเนี่ยฟอร์มเนี่ยค่อนข้างเล่นได้ต่ำกว่ามาตรฐานพอสมควรเลยนะครับ จะมีแค่ช่วงท้ายฤดูกาลเนี่ยที่เรียกได้ว่ายังพอจะเร่งฟอร์มเก่งมาได้นะครับแต่ก็เรียกได้ว่าไม่ทันการซะแล้วนะครับทำให้ต้องไปเล่นในศึกยูโรปาลีกแทนยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกที่เคยเล่นนะครับ กลายเป็นว่าฤดูกาลนี้นะครับน่าจะเป็นช่วงเปลี่ยนถ่ายของหงแดงลิเวอร์พูลอย่างแท้จริงครับโดยเกมนี้นะครับเจอร์เกนคล็อปเนี่ยจะไม่มีนักเตะคนเดิมๆครับที่ยังมีปัญหาอาการบาดเจ็บอยู่นะครับอย่างคาเวนแรมซี่สเตฟานไบเซติตเตียโกคันทาร่านาบีเกตานะครับรวมถึงแอนดรูโรเบิร์ตสันนะครับที่ดูเหมือนนัดนี้จะไม่พร้อมนะครับรวมถึงอิบราฮิมาโกนาเต้นะครับส่วนดาวินนูนเยสครับกองหน้าคนเก่งเนี่ยได้ข่าวว่ากลับมาลงซ้อมแล้วนะครับแต่ไม่รู้ว่าเกมนี้เนี่ยจะมีส่วนร่วมไหมนะครับโดย line up 11 ตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามนะครับผู้รักษาประตูเป็นอลิสันเบเกอร์นะครับกองหลัง 4 คนครับเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนนะครับเวอร์จิลฟานไดแล้วก็น่าจะเป็นโจเอลมาติฟนะครับแล้วก็แบ็กซ้ายเป็นคอสตาซิมิคาร์ดครับกองกลางเป็นฟาบินโญจอร์แดนเฮนเดอร์สันแล้วก็เคอร์ติสโจนนะครับแนวรุกผมให้เป็นรุยดีอาร์ตแล้วก็โรเบโตฟิมิโนสั่งลาแล้วกันครับแล้วก็โมฮัมเหม็ดซาร่าครับ โดยความน่าสนใจของเกมนี้นะครับโดยทั้ง2ทีมเนี่ยจะหมดลุ้นอะไรแล้วก็ตามนะครับแต่ว่าทีมเจ้าบ้านอย่างเซาแฮมป์ตันเนี่ยผมเชื่อว่านะครับยังมีนักเตะหลายคนนะครับที่ยังมีความสามารถนะครับที่จะสามารถลงเล่นในพรีเมียร์ลีกได้อีกแบบสบายๆนะครับอีกทั้งนะครับโอกาสในการที่มาเจอกับหงแดงลิเวอร์พูลครับที่มักจะ ซื้อผู้เล่นของเซาแฮมป์ตันมาร่วมทีมนะครับจนถึงมีเคยมีการแซวกันเลยนะครับเป็นการเจอกันของทีมสาขา1แล้วก็สาขา2นะครับเรียกได้ว่าหากผู้เล่นของเซาแฮมป์ตันคนไหนนะครับที่โชว์ฟอร์มได้ดีในเกมนี้นะครับเราอาจจะได้เห็น ย้ายมาร่วมทีมลิเวอร์พูลก็เป็นได้นะครับเป็นการแซวติดตลกกันนิดนึงนะครับโดยเกมนี้นะครับหากพูดถึงศักยภาพผู้เล่นแล้วก็ฟอร์มการเล่นของทั้ง2ทีมเนี่ยเรียกได้ว่าทีมเยือนอย่างลิเวอร์พูลนะครับโดดเด่นอย่างเห็นได้ชัดเลยทีเดียวครับเรียกได้ว่าฟอร์มกับฟ้ากับเหวเลยทั้งคู่นะครับทั้ง2ทีมนี้เนี่ยช่วงหลังลิเวอร์พูลเนี่ยฟอร์มดีอย่างต่อเนื่องนะครับส่วนเซาแฮมป์ตันเจ้าบ้านเนี่ยเรียกได้ว่าฟอร์มเนี่ย ไม่ดีขึ้นเลยนะครับมีแต่แพ้แล้วก็แพ้เรื่อยๆนะครับทำให้เกมนี้นะครับผมคิดว่านะครับทีมเยือนอย่างหงแดงลิเวอร์พูลนะครับน่าจะบุกมาเอาชนะแบบไม่ยากเย็นเท่าไหร่นะครับฟันธงครับลิเวอร์พูล3เซาแฮมป์ตัน0นะครับปิดท้ายพรีเมียร์ลีกด้วย ชัยชนะของหงแดงลิเวอร์พูลแล้วกันครับโอเคครับสำหรับคลิปวันนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับหากข้อมูลเนี่ยผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับสุดท้ายแล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง Midlane Channel ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ See you again ครับผม